สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี 2565 นะครับ หรือปี 2022 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมเริ่มทำงาน ในโปรเจกต์ ฟื้นฟูแบตนะครับ เป็นโปรเจกต์แรกของปี 2565 หลังจากที่ห่างหายจากวงการนี้ไป ตั้งแต่ยุคโควิด ปีแรกนะครับ ประมาณเกือบ 2 ปีแล้ว ก็ จริงๆก็มีงานหลายอย่างนะครับที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ มีโรคประจำตัวนิดหน่อยนะครับ ก็คือมีโรคภัยไข้เจ็บนิดหน่อย ตอนนี้ก็รักษาจน คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ แล้วก็ฉีด วัคซีนโควิดครบ 2 เข็มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรที่น่าห่วงแล้ว ก็กลับมาลุยงานเต็มที่ในปีนี้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์แรกในปีนี้นะครับที่จะทำการรีวิวให้ดูนะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์เก่าทำไว้ตั้งแต่ ช่วงโควิดนะครับช่วงต้นโควิดนะครับ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว มีหลายโปรเจกต์แต่ก็จะทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ จะไม่เร่งออกโปรเจกต์ ทีๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะออกเดือนหนึ่ง1โปรเจกต์หรือ 2-3 เดือน1โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์เครื่องฟื้นฟู ซึ่งเคยทำไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าเอามาทำใหม่นะครับ ก็คือมาเพิ่มระบบ protect เข้าไป แล้วก็ทำให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็มีพัดลม auto นะครับ ตัวนี้ มีระบบป้องกันครีบผิดขั้ว มีพัดลมอัตโนมัตินะครับ ก็คือทำงานถ้าอุณหภูมิถึง 40 องศาเขาจะเริ่มทำงานทันทีนะครับ การออกแบบวงจรก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากอะไร ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ถ้าเทียบกับมือนะครับ ก็คือ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ หลักการทำงานตัวนี้ใช้ switching 24 โวลต์นะครับ ถึง 36 โวลต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่ออกแบบให้ใช้สำหรับโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะครับ คือใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 300 วัตต์ 1 แผงก็ใช้งานได้ เรามาเริ่มดูการทำงานของตัวเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ลองทดลองให้ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบปลั๊ก switching นะครับ หน้าจอก็จะโชว์สถานะต่างๆ ในหน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูใกล้ๆนิดนึง ก็ ใกล้ได้เท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของหน้าจอก็จะ โชว์ความถี่ โชว์กระแสชาร์จ โชว์โวลต์ in แล้วก็โชว์เวลาการทำงาน โดยจะมีโหมดการทำงานอยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมด manual แล้วก็โหมด auto สามารถล็อกกระแสได้นะครับ ก็คือเราสามารถตั้งความถี่เป็นแบบสแกน หรือว่าเป็นแบบ manual ตามที่เราต้องการ เริ่มต้นจากความถี่ประมาณ 50 เฮิรตซ์ถึง 30 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สามารถล็อกกระแสได้ คำว่าล็อกกระแสในที่นี้ คือถ้าเราตั้งกระแส ไว้ที่ 5 แอมป์ เราสามารถล็อกได้ให้ทำงานที่ 5 แอมป์ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง switching ที่เอามาทดสอบตัวนี้นะครับ เป็น switching ขนาด 24 โวลต์ ประมาณ 15 แอมป์นะครับ ก็รอบนี้จะไม่เน้นกระแสสูง แต่ว่าจะเน้นการใช้ความถี่นะครับ โดยการใช้ความถี่เป็นตัวช่วยกระตุ้นในการสลายซัลเฟตนะครับ ตัวนี้ก็ volume ฝั่งซ้ายนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความถี่ ซึ่งสามารถกำหนดความถี่ที่เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่นเราจะเลือกความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เราก็หมุนลงมาที่ 1,000 เฮิรตซ์ 1,000 เฮิรตซ์ก็คือ ตัวนี้เป็น volume ไม่ใช่ volume ทดรอบนะครับ อาจจะปรับความถี่ยากนิดนึง แต่ถ้าจะให้ความถี่ละเอียดปรับง่ายกว่านี้ก็สามารถใช้ volume ทดรอบได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้ volume ธรรมดา อะไหล่ทุกชิ้นมีจำหน่ายนะครับ ก็คือเราออกแบบแบบง่ายๆ อะไหล่ทุกชิ้นที่ผมมีหมดนะครับ ถ้าใครสั่งไปแล้วก็ถ้าเครื่องเสียหายก็สามารถซ่อมเองได้เลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนมีเปลี่ยนนะครับ ซ่อมไม่ยุ่งยาก ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคีบแบตเตอรี่ ตอนนี้เรายังไม่คีบแบตเตอรี่สถานะหน้าจอก็จะโชว์ Vin นะครับ อาจจะมองลำบากนิดนึง Vin จะอยู่ที่ 28 โวลต์นะครับ 28 โวลต์ใช้ได้ตั้งแต่ 24 ถึง 36 เลยนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องโม switching นะครับ ถ้ามี switching 24 โวลต์อยู่แล้ว เราก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ Vin อยู่ที่ 28 โวลต์ ผมตั้งในโหมดสแกนความถี่ volume ตัวนี้ถ้าเราหมุนมาขวามือสุด มันจะเป็นโหมดสแกนความถี่นะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่ 100 เฮิรตซ์จนถึง 30 กิโลเฮิรตซ์ ส่วน volume ขวามือตัวนี้ก็คือ volume ปรับกระแสคุมกระแสนะครับ สามารถคุมกระแสล็อกกระแสได้ตั้งแต่ 0 ถึง 30 แอมป์นะครับ แต่ใช้งานจริงๆ ตัวนี้ผมเน้นให้ใช้ความถี่เป็นหลักเราไม่จำเป็นต้องใช้กระแสสูงมากนะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณ 10 ถึง 15 แอมป์ก็เพียงพอแล้วนะครับ สามารถทำแบตเตอรี่ได้จนถึง 100 150 แอมป์ 200 แอมป์ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้กระแสที่ใช้งานแค่ 10% นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กระแสสูง แต่เราจะเน้นการใช้ความถี่ในการสลายซัลเฟตนะครับ ก็เดี๋ยวลองคีบแบตดูนะครับ ตอนนี้ Vin อยู่ที่ 28 โวลต์ ถ้าคีบมาก็จะเป็นแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมตั้งในโหมดสแกนความถี่ เดี๋ยวผมจะลองเร่งกระแสไปที่ประมาณ 4 แอมป์นะครับ 4 แอมป์นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดนะครับ เปิดสัญญาณนะครับ ถ้าเราเปิดแล้วก็จะเริ่มมีกระแสไหลลงแบตเตอรี่ ซึ่งผมตั้งไว้ประมาณ 5 แอมป์นะครับ ดูที่หน้าจอเขาก็จะโชว์เขาจะคุมกระแสอยู่ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัด clamp ให้ดูด้วยนะครับว่า ความแม่นยำเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้หน้าจอ clamp ก็โชว์อยู่ในช่วง 4.8 ถึง 5 แอมป์เขาจะพยายามคุมกระแสให้ได้ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับเขาก็จะไต่ระดับ ตอนนี้กระแสที่เราตั้งไว้ก็คือ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์เขาก็จะไต่ระดับ ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งกระแสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยผมจะลองตั้งความถี่มาที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็คือ 1,000 เฮิรตซ์ อาจจะปรับยากนิดนึงเพราะตัวนี้เป็น volume ธรรมดาไม่ใช่ volume ทดรอบนะครับ การปรับก็อาจจะมีกระโดดนิดหน่อย ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ หรือ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ โดยล็อกกระแสไว้ที่ 5 แอมป์ ผมจะลองเร่งกระแสขึ้นไปให้ดูนะครับ หน้าจอเล็กตอนนี้โชว์อยู่ที่ 5 แอมป์ หน้าจอ clamp ก็โชว์อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ บวกลบนิดหน่อย ผมจะลองเร่งไปเรื่อย คือ switching ตัวนี้เป็น switching ขนาด 15 แอมป์นะครับ 24 โวลต์ ผมจะลองตั้งไปที่ 10 แอมป์นะครับ ให้สังเกตดูที่หน้าจอ clamp นะครับ หน้าจอ clamp ก็จะโชว์อยู่ประมาณ 9.5 ถึง 10 แอมป์ก็คือบวกลบนิดหน่อยนะครับ เขาจะปรับไปไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่าที่วัดได้กับค่าโชว์หน้าจอก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ บวกลบนิดหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งขึ้นไปสุดเลยนะครับ คือ 15 แอมป์นะครับ ซึ่งเป็นสุดของ switching ตัวที่นำมาทดสอบนะครับ ตอนนี้หน้าจอด้านซ้าย ผมปรับไปที่ 14 แอมป์นะครับ หน้าจอด้านขวาก็จะโชว์อยู่ที่ประมาณ 13 แอมป์กว่าๆถึง 14 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่าแอมป์ที่วัดได้ค่อนข้างตรงนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองลดกระแสลงมาเป็น 5 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ ดูว่าค่าที่ clamp วัดได้จะประมาณกี่แอมป์นะครับ ตรงหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง 5 แอมป์นะครับ ที่ตั้งค่าไว้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ความถี่ตอนนี้อยู่ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ 1,000 เฮิรตซ์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโมดูลตัวนี้ โมดูลตัวนี้ก็จะมีพัดลม auto ตัวนี้นะครับ พัดลม auto ตัวนี้ถ้า heatsink สะสมความร้อนถึงประมาณ 40 องศานะครับ เขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดคีบขั้วผิดนะครับ ก็คือตัวนี้จะมีเสียงเตือนเมื่อคีบขั้วผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่าการทำงานของบอร์ดตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ ก็สามารถสแกนความถี่ได้ 50 ถึง 30 กิโลเฮิรตซ์สามารถล็อกกระแสได้ที่ 0 ถึง 30 แอมป์นะครับ แล้วก็โชว์หน้ามีโวลต์ in โวลต์แบตเตอรี่ แล้วก็เวลาในการทำงานนะครับ คือหน้าจอเดียวครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีพัดลม auto แล้วก็ระบบเสียงเตือนเมื่อคีบผิดขั้วนะครับ โดยตัวนี้สามารถใช้กับ switching ทั่วไปนะครับ 24 โวลต์ถึง 36 โวลต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ก็ตัวนี้ราคาโมดูลตัวนี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานแต่ไม่รวม switching นะครับ 2,500 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ 2,500 บาท ก็คือจะมีโมดูลตัวนี้แล้วก็มีสาย V in นะครับ สายจาก switching ก็คือ มีสายให้นะครับ แล้วก็มีสายคีบแบต ตัวนี้จะเป็นสายซิลิโคนนะครับ เป็นสายเส้นเล็กแต่ว่าทนกระแสได้สูงนะครับสำหรับกระแส DC โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้บางคนถามบอกว่าสายเส้นเล็กนิดเดียวแต่จริงๆ ตัวนี้ทนกระแสได้ ประมาณ 50-60 แอมป์สบายเลยนะครับ ตัวนี้ เส้นเล็กแต่ว่าเหมาะสำหรับกระแส DC โดยเฉพาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจโมดูลในปี 2565 นี้นะครับ เอาไปทำแบตเล่นๆ ก็คือแบตมอเตอร์ไซค์แบตรถเก๋งแบตรถปิกอัพหรือทำได้ถึงขนาด 150 ถึง 200 แอมป์ก็ทำได้นะครับ เพราะตัวนี้เราเน้นการใช้กระแสไม่สูง แต่จะใช้ความถี่นะครับในการสลายซัลเฟตนะครับ ยังไงถ้าสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ ปีนี้ก็เปลี่ยนเบอร์โทรใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ติดต่อผม เคยติดต่อผมเมื่อปีที่แล้วนะเมื่อครั้งก่อนนู้น แล้วไม่สามารถติดต่อผมได้ตอนนี้เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ เบอร์ใหม่แล้วก็ในช่อง YouTube ก็ เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูต่อเนื่อง แล้วก็จะสอนการสร้างเครื่องรุ่นต่างๆ ในปีนี้นะครับ ทั้งในคอร์สออนไลน์แล้วก็ในกลุ่ม การสร้างเครื่องฟื้นฟูนะครับ ก็ ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับ ปีนี้กลับมาทำงานเต็มรูปแบบแล้วครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ